ตอนนี้เราก็
เดี๋ยวมีเดี๋ยวครูเอฟให้
ลงลิฟต์มาชั้นล่างนะครับ
ค่อยๆ
เพื่อที่จะ รอขึ้น ให้เห็นบรรยากาศรอบๆรอขึ้นเรือนะฮะล่องเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นเวลา 8:30นะฮะอาจจะยังเช้าอยู่นะครับ ที่ก็ ร้านรวงก็อาจจะยังไม่ได้เปิดนะฮะ
ว่าครูไม่
โอ้ยระวังค่ะ ระวังระวัง
กูว่าแม่มึงโอเคกับมึง
<laughs>
ตั้งแต่จูกันมาไม่เคยสนุก
นี่นะฮะ
กระวงสวยขอป้ายืมใส่ไปเที่ยวกลางคืนได้ไหมลูก
มันคนเอวมันเอวคนละไซส์กันหรือเปล่าเจี๊ยบ
หยกแม่งชั่วมากเว้ยมันเปิดรูปกูสมัยแบบ อยู่แบบตอนไป cast งานตอนนั้นตอน ม.3
เขาไป cast งานนะฮะคุณเจี๊ยบ
แล้วเปิดมาบอกน้องหยกนี่สู้ไม่ได้เลยบอกอ้าวสาวๆที่สวยไม่ใช่ขาคือหมายถึงกูขาใหญ่ cast งานเหรอวะ cast ถ่ายโฆษณาฮานามิ
นี่ เห็นไหมน้องหยกหันมาเลย สมัยก่อนนี่แม่งไม่มีคนสวยเลยหรือไงวะ
ไม่พอดีเพื่อนแม่ไป
อ๋อนี่นะครับ เป็นสไตล์ Pirate of the Caribbean ดูเป็นเรือโจรสลัดนะฮะ ดูเป็นเรือโจรสลัดนะครับ เราต้องเข้าทางไหนฮะ เฮ้ย ระวังรถนะ เข้าทางนี้ทางนี้ ทางนี้
หาของกินเราก็ไม่มี วันหลังต้องพกอาหารหมาเป็นชิ้นๆนะ
โอเค เป็นแนว Pirate of the Caribbean นะฮะ เรือที่ล่องเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ วันนี้เราจะเป็นกัปตัน แจ็คสเปโร่
ไปได้ไหมลูก
แจ็คสเปโร่นะฮะ ก็
แต่นี่กูซื้อมาเมื่อวาน
อาจจะต้องเป็น feel ประมาณนั้นครับ เพลงมาตึดึงตึดึงตึดึง
แต่ผ้ามันบางแต่
น้องหมา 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 น้องหมาตัวใหญ่ฮะ โอ้โห ไม่ให้ขึ้นด้วย ไม่ให้ขึ้นด้วย
ไม่ต้องกลัวลูกเขาเป็นมิตร
อ๋อ <laughs>
When we finish
น้องหมา น้องหมา อ่ะเอาไปถ่ายคลิปไปแล้ว <laughs> โอ้ น่ารัก น่ารัก ฉลาด ฉลาด หมาที่นี่ก็ เป็นมิตรกับคนนะครับ นี่น้องหมา น้องหมา เข้ามาอยู่บนเรือแล้วนะครับ ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้ว Pirate of the Caribbean เพราะว่าอันนี้มันเป็นทะเลแคริบเบียนเนี่ยใช่ป่ะ เพราะว่ามันก็เลยต้อง
So the toilet is downstairs.
Toilet เนาะ
โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ